ชัชชาติพร้อมให้ความเป็นธรรมป้าตกท่อหลังไม่ลดค่าเยียวยา ห้าแสน จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ระหว่างการประชุมสภากรุงเทพมหานครสมัยประชุมวิสามัญสมัยที่ สอง ครั้งที่ สี่ นายสุธาสิโนบลอายุ หกสิบสี่ ปี บุกห้องประชุมจี้ถามความคืบหน้าหลังร้องเรียนตกท่อระบายน้ำกรุงเทพมหานครบริเวณหน้าปากซอยโชคชัย สี่ ซอย สี่สิบห้า เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่ไร้การเยียวยาโดยบุกเข้าไปตะโกนถามหานายณรงค์เรืองศรีรองปลัดกทมขณะประชุมโดยถามหาความเป็นธรรมหลังเรียกร้องให้กทมจ่ายเงินชดเชยเยียวยา ห้าแสน บาทเป็นเวลานานกว่า สี่ ปีแต่ไม่ได้รับคำตอบหลังจากนั้นค่ะนายณรงค์ก็ได้พามานั่งพูดคุยขณะเดียวกันนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเตรียมตัวเดินทางไปปฏิบัติภารกิจและกำลังเดินออกจากห้องประชุมได้เดินทางย้อนกลับมาสอบถามระหว่างนั้นป้าได้เขย่าแขนนายชัชชาติโดยนายชัชชาติรับปากว่าจะช่วยดูแลติดตามเรื่องนี้ทำให้ผู้เสียหายสงบลงค่ะด้านนางสุธาศรีโนบลเล่าว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเกิดขึ้นเมื่อ สี่ ปีที่แล้วขณะที่เธอกำลังจะกลับบ้านจากการขายของที่ตลาดนัดทางสำนักงานเขตลาดพร้าวเธอก้าวเท้าขึ้นรถยนต์แต่ว่าขาขวาดันตกลงไปในท่อระบายน้ำของกทมเนื่องจากฝาท่อระบายน้ำผุพังหลังจากนั้นตัวเธอก็ได้รับบาดเจ็บบริเวณขาขวาถลอกโดยได้เข้ารักษาตัวเบื้องต้นที่โรงพยาบาลเปาโลแพทย์ประเมินว่าต้องจ่ายค่ารักษาร่วม สองหมื่น บาทแต่ตัวเธอขณะนั้นมีเงินติดตัวเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นหลังจากที่เธอได้ฟังคำวินิจฉัยของแพทย์แล้วแล้วก็กลับมารักษาตัวที่บ้านซื้อยาทานและกินยาเองจนหายสนิทจากอาการบาดเจ็บโดยก่อนหน้านี้ทางกรุงเทพมหานครสำนักงานท่อระบายน้ำได้มีการนำกระเช้าและเงินจำนวน ห้าพัน บาทเพื่อไปขอโทษกับผู้เสียหายแต่ว่าเธอไม่ยอมส่วนประเด็นเรียกค่าเสียหาย ห้าแสน บาทนั้นเธอยืนยันว่าจะไม่ลดสักบาทเดียวไม่ได้เจ็บที่กายแต่ว่าเจ็บที่ใจเพราะว่าหลังจากที่เกิดเรื่องหน่วยงานของกรุงเทพมหานครบ่ายเบี่ยงที่จะรับผิดชอบเธอจึงคิดว่าค่าเสียหาย ห้าแสน บาทในครั้งนี้คุ้มค่าที่จะเยียวยารักษาความเจ็บใจของเธอด้านนายชัชชาติได้เผยว่าตอนนี้ได้มอบหมายให้ส่วนที่เกี่ยวข้องตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเพื่อให้ความเป็นธรรมกับคุณป้าแล้วเบื้องต้นรับเรื่องไว้พิจารณาเนื่องจากเป็นเวลาร่วมกว่า สี่ ปีที่เกิดเหตุการณ์จะหาหลักฐานจึงเป็นไปได้ยากส่วนค่าเสียหาย ห้าแสน บาทนั้นก็คงต้องไปดูตามหลักฐานและข้อเท็จจริงคาดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะได้คำตอบแต่อยากให้คุณป้าสบายใจว่ากรุงเทพมหานครไม่ได้นิ่งนอนใจในการดำเนินการค่ะ